สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์จประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับเดือนนี้ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์จขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์จให้ไปนะครับหน้า YouTube บิ๊กจอร์จให้นี่ครับ วาเลเลนกาครับสูงแรก1ลูกนะครับจบที่1เม็ดนะครับ 1-0 ยกไปนะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่บิ๊กจอร์จให้หน้า Facebook ครับนี่ครับไวกิ้ง FK ครับสูงแรก1ลูกครับ ไวกิ้ง FK นี่ครับ จบกันที่ 1-1 นะครับ2เม็ดครับ กินเต็มครับ น่ากลัวครับคู่นี้เมื่อคืนนี้ผวาเลยครับ ยิงนาทีที่ นี่ครับเดี๋ยวดูกันครับ ยิงนาทีที่36เม็ดหนึ่งแล้วก็41เม็ดหนึ่งครับนาทีบาปครับ เสียวเหมือนกันนะครับคู่นี้แต่กินเต็มนะครับ และมาดูผลบอล ที่บิ๊กจอร์จกดใน กลุ่ม VP นะครับของบิ๊กจอร์จเองนะครับนี่ครับ กดไปตอนบ่ายโมง 22นะครับบินแรก มอตันนะครับ สูงแรก1ลูกแล้วก็ ย้ำไปอีกนะครับ ลูกครึ่งควบ2ครับจบที่ 2-1 นาทีที่39นะครับกินเต็มทั้งคู่นะครับ2บินนี้ และอีกนี่ครับ เป็นบอลฮ่องกงนะครับเลซูเคสนะครับ สูงแรก1ลูกแล้วก็ ย้ำไปครึ่งครบลูกอีกบินนะครับจบที่ 0-2 นะครับนาทีที่29นะครับ กินเต็มทั้งคู่นะครับ แต่นี่ครับไส้แตกครับ2บินเลยครับ เอสเตล่านะครับเป็นบอลโปรตุเกสนะครับ จบที่ 0-0 ทั้ง2บินเลยนะครับ เซลตาบิโก้อีกบินหนึ่งครับ 0-0 บุกดีครับแต่ไม่คมนะครับ เรียบร้อยครับ2บินนี้ตายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้บิ๊กจอร์จมีบอลเด็ดๆ1คู่นะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่เลยครับ เดเกอร์ฟอร์ส พบโกเทนเบิร์กนะครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่นี้เตะกันเวลา ตีหนึ่ง นะครับ ตีหนึ่งบ้านเรานะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์จนะครับว่าทำไมถึงเลือกคู่นี้นะครับ นี่ครับเดเกอร์ฟอร์สเอาเป็น10นัดหลังสุดก่อนนะครับ ชนะ3เสมอ1แพ้6เกมนะครับ สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมด9เกมครับมีเกมเดียวครับที่เสมอ 0-0 นะครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนนะครับ นี่ครับโกเทนเบิร์กนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ4ไม่เคยเสมอใครนะครับแพ้6เกมครับมีสูงแรกทั้งหมด10เกมนะครับมีทุกเกมครับ คู่นี้นะครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกในราคา1ลูกนะครับ คู่นี้มันขิงกันครับยังไงต้องมีสกอร์แน่นอนครับครึ่งแรก มีสกอร์แน่นอนนะครับ และบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่ม ขอแนะนำเว็บหน่อยนะครับ ขอไปขอแนะนำเว็บที่บิ๊กจอร์สกดบอลกดบาร์หน่อยนะครับ นี่ครับ เอากดบอลก่อนแล้วกันครับยูฟ่าโมฟันครับ เว็บยูฟ่าโมฟันนะครับ ให้ราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นๆ 2-3% นะครับเขาปล่อยราคาน้ำที่แพงมากครับ นี่ครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับ ที่บิ๊กจอร์สกดบาคาร่านะครับ ต้องนี่เลยครับ AMB นะครับ นี่คาสิโนและสด มีหมดครับ บาคาร่าวัววัวมีหมดครับ โป๊กเกอร์มีอะไรมีหมดครับ และนี่เกมสล็อตครับ เกมไพ่หวยรัฐบาลหวยปิงปองมีหมดครับ อยู่นี้หมดแล้วครับ ฝากถอนชัวร์ 100%ครับสองเว็บนี้มีโปรครับ ฝากแรก 150 แถมฟรี 50 บาท และโปรคืนยอดเสีย 5%นะครับ สนใจแอดไลน์หาบิ๊กจอนะครับ JOSS_88 นะครับ และนี่ครับทีเด็ดของ Big Joss ครับ กลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับ นี่ วิเคราะห์บอลกดบอลนำบาร์นี่ครับ มีหมดครับ ไฮลงไฮโลอยู่นี้หมดแล้วครับ หวยมีหมดครับ พูดคุยกันตลอดนะครับ ตี 5ครับดูครับตี 3ของเสียอิดเขาครับ อันนี้ครับนำบอลอยู่ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s นี่นะครับ แอดไลน์มาครับไลน์ Big j o s ก็นี่ครับ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big j o s นะครับ แอดมาครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ขออภัยนะครับลายมือสวยหน่อยครับ แอดมานะครับ JOSS_88 นะครับ เข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s นะครับ เข้ากลุ่มฟรีครับสำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ